ดีคนวันอังคาร วันอังคารดวงรายสัปดาห์ 15 ถึง 22 เดือนกุมภาพันธ์ 2567 คนวันอังคารดวงดีมาก คนวันอังคารดวงดีมาก The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดในกองนี้จาก 78 ใบ โอกาส ชื่อเสียง การเปลี่ยนแปลง การพุ่งกระโจนทะยานไปสู่เป้าหมาย ใครอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติ ใครอยากสอบอยากแข่งขัน อยากเข้าวงการ อยากเป็นดารานักร้องนักแสดง ชื่อเสียง ความสำเร็จ เงินทอง โอกาสที่เป็นจุดเปลี่ยนชีวิต ความมั่นใจ ความเป็นผู้นำ กล้าได้กล้าเสีย กล้าลงมือทำ กล้าตัดสินใจ มองการไกลอย่างคนมีวิสัยทัศน์ The Temperance ข้อดีก็คือการเปลี่ยนแปลงชีวิต การพลิกชะตา การย้ายงาน การย้ายบ้าน การย้ายที่อยู่อาศัย ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ข้อเสียสำหรับคนวันอังคารคืออารมณ์ที่ค่อนข้างแปรปรวน อย่าเป็นคนที่กลับกรอก เดินหน้าคือเดินหน้า ไปคือไป ลุยคือลุย ทำคือทำ เดินหน้า2ก้าวถอยหลัง3ก้าว แปรปรวนกลับไปกลับมา จะไม่ประสบความสำเร็จ เป้าหมายดีแล้ว โอกาสมาแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เช้าแล้ว ทานตะวันแห่งความหวัง พาตัวเองไปสู่ความสำเร็จนะ ใครอยากทำอะไร เปลี่ยนร้าน ย้ายร้านก็ทำได้ กิจการต้องไปข้างหน้าต้องโต อะไรที่เกี่ยวกับเด็กค่อนข้างโดดเด่นช่วงนี้ รวมไปถึงคนมีคู่ อยากได้ลูกได้บุตร มีโอกาสได้ลูกได้บุตร สำเร็จสมหวังดังใจ ช่วงนี้ใครที่อารมณ์แปรปรวนก็อย่าเป็นไบโพล่า มันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ มันอาจจะไม่ได้เลิกกันนะ แต่แฟนสับสนวันนี้มาอารมณ์ไหนยังไงนะ ดูดีๆ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ อย่าให้มันแปรปรวนมาก คนโสด คนโสดมีโอกาสได้เจอคู่ มีโอกาสได้พบรัก เป็นรักที่ดีที่จริงใจที่เปิดเผยได้ <coughs> The Sun มากับเด็ก เช่น พ่อม่ายแม่ม่ายลูกติด หรือเป็นสัญลักษณ์ของคนที่อายุน้อยกว่าอ่อนกว่าก็ได้ แต่ความหมายของไพ่ดี แก้เคล็ดเสริมดวงช่วงเนี้ย ย้ายที่นอน ย้ายบ้าน จัดบ้านใหม่ ย้ายโต๊ะทำงาน ให้มันปรับปรุง ให้มันเปลี่ยนแปลงนะ ช่วงนี้เครื่องรางของขลังสำหรับคนวันอังคาร ปู่นาคราช ปู่นาคราชเป็นสัญลักษณ์ของนาคเกี้ยว งูกินหาง เสริมดวงให้รักใคร่กลมเกลียว ความรักดีขึ้น ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างดีขึ้น การเงินเสริมโชคเสริมลาภ ให้มีกินมีใช้ไม่ติดขัด มีกินไม่มีวันหมดไม่อด กินวนๆไป กินวนๆไป 239 บาท ส่งฟรีไปรษณีย์ EMS ทั่วประเทศไทย แต่ไม่มีเก็บปลายทางนะจ๊ะ เรื่องของการเงิน ทำไมต้องบอกว่าให้บูชาพญานาค เพราะสัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้ก็คือการเงินรั่วไหล รับซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไป แต่ก็ยังโชคดีที่ว่ายังมีเงินเข้ามาเรื่อยๆไหลเข้ามาเรื่อยๆ แต่แค่เก็บเงินไม่อยู่ โชคลาภมีเข้ามานะ โชคลาภมากับเด็กถูกหวยกับเด็ก เด็กให้หวย ใครบูชากุมารเลี้ยงกุมารก็ดูแลดีๆหน่อยกันละกันเด้อ สุขภาพระวังปัญหาสายตา แล้วก็น้ำย่อยกรดไหลย้อนต้องระวัง ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับไขข้อข้อเข่าช่วงนี้ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ ทำบุญกับเด็กกำพร้า ทำบุญกับคนตาบอด เติมน้ำมันตะเกียงเสริมดวงนะ วอลเปเปอร์มือถือยังมีเหมือนเดิมออกแบบดวงชะตาในปี 2567 อยากเสริมดวงเรื่องไหนมีให้ทุกเรื่องเริ่มต้น 239 บาท วัตถุมงคลประจำเดือนนี้คืออิ่นสีผึ้งมงคล ใครที่พูดไม่ค่อยเก่ง หรือช่วงนี้มีปัญหาอะไรกับใครนะ หรือจะไปสัมภาษณ์งานจะไปเจรจาไปค้าไปขาย หรือใครไม่มีคู่ไม่มีแฟนสักทีสีผึ้งช่วยคุณได้ 199 รวมส่งสนใจทักมาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ